สวัสดีครับผมนายธนกร กินนาคนะครับประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนาแปลงใหญ่บ้านหนองคันปักนะครับแล้วก็ยังเป็นกำนันตำบลเสือโฮกอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทด้วยนะครับสำหรับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนาแปลงใหญ่บ้านหนองคันปักของเรานะครับก็มีผลิตภัณฑ์นะครับก็คือเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกจำหน่ายให้กับสมาชิกนะครับแล้วก็เกษตรกรทั่วไปนะครับรวมทั้งบางฤดูกาลนะครับเรายังมีการผลิตข้าวสารนะครับจำหน่ายให้กับ ผู้บริโภคในพื้นที่ด้วยนะครับรวมทั้งผู้บริโภคต่างๆนะครับโดยมีแหล่งจำหน่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดแสดงสินค้าตามที่หน่วยงานจัดสถานที่ให้นะครับแล้วก็ยังมีการจำหน่ายนะครับใน สถานที่ของกลุ่มเองนะครับแล้วก็การจำหน่ายผ่านสื่อโซเชียลต่างๆด้วยนะครับรวมทั้งเรายังมีการให้บริการนะครับเกี่ยวกับเครื่องจักรกลทางการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับรถ6ล้อนะครับรถหยอดข้าวนะครับ เราก็ยังมีให้บริการด้วยนะครับเพื่อที่จะให้เกษตรกรนั้นสามารถใช้บริการนะครับในราคาที่เป็นธรรมนะครับเพราะว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนเรานะครับก็ไม่ได้เน้นกำไร 100% นะครับเราก็เน้นให้เราอยู่ได้เกษตรกรอยู่ได้นะครับ สำหรับความเป็นมาของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนาแปลงใหญ่บ้านหนองคันปักของเรานะครับเราเริ่มต้นจากที่เรารวมตัวเกษตรกรนะครับจัดตั้งศูนย์ข้าวชุมชนบ้านหนองคันปักนะครับโดยนั้นตอนนั้นนะครับมีสมาชิกทั้งหมด 25 รายด้วยกันนะครับเมื่อปีพ.ศ. 2555 นะครับและในปีพ.ศ. 2558 นะครับรัฐบาลได้มีนโยบายนะครับเกี่ยวกับการรวมตัวเกษตรกรนะครับเพื่อเป็นแปลงใหญ่นะครับเราก็ได้รวมตัวเกษตรกรนะครับทั้งในหมู่บ้านเราเองนะครับแล้วก็หมู่บ้านข้างเคียงนะครับที่มีพื้นที่ติดกันนะครับรวมเป็นแปลงใหญ่ข้าวบ้านหนองคันปักนะครับ หลังจากเรา รวมสมาชิกนะครับแปลงใหญ่ข้าวบ้านหนองคันปักนะครับได้และจัดตั้งเป็นกลุ่มแปลงใหญ่แล้วนะครับทำให้สมาชิกเราเพิ่มขึ้นนะครับจาก 25 รายนะครับเป็น 100 กว่ารายนะครับซึ่งทำให้พื้นที่นะครับจำนวนสมาชิกและพื้นที่นะครับเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับเราก็มีพื้นที่ทำการเกษตรเนี่ย 1,200 กว่าไร่นะครับ จากที่เราดำเนินการศูนย์ข้าวชุมชนนะครับเราก็มีเงินทุนสำรองนะครับอยู่ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าหลังจากเราเป็นจัดตั้งเป็นแปลงใหญ่แล้วนะครับทำให้เงินสำรองนะครับหรือว่าการให้บริการเกี่ยวกับ เมล็ดพันธุ์ให้กับสมาชิกเราไม่เพียงพอนะครับในปี 2560 นะครับเราจึงจัดตั้งนะครับจดทะเบียนเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนาแปลงใหญ่บ้านหนองคันปักนะครับเพื่อให้เป็นกลุ่มที่ถูกต้องตามกฎหมายมีกฎหมายรองรับนะครับแล้วก็เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นนะครับกับสถาบันการเงินนะครับเพื่อที่เราจะได้ขอสินเชื่อนะครับจากสถาบันการเงินนะครับเพื่อนำเงินมาบริหารจัดการกลุ่มนะครับให้เพียงพอต่อความต้องการของสมาชิกนะครับโดยหลังจากที่เราจด ทะเบียนนะครับเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วนะครับเราก็ได้ กู้เงินจากธกส.สาขาชัยนาทมาบริหารจัดการจำนวน 3 ล้านบาทด้วยกันนะครับโดยนำมาเป็นเงินทุนหมุนเวียนนะครับให้กับเกษตรกรนะครับในเกี่ยวกับเรื่องเมล็ดพันธุ์นะครับรวมทั้งนำมาเป็นทุนหมุนเวียนในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยนะครับ และสำหรับอีกบริการหนึ่งนะครับก็คือการให้บริการเครื่องจักรกลทางการเกษตรนะครับเราได้รับการสนับสนุนนะครับเครื่องจักรกลทางการเกษตรนะครับจากหน่วยงานภาครัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับรถ6ล้อรถแทรกเตอร์นะครับรถหยอดข้าวเครื่องอัดฟางนะครับ เราก็ได้รับการสนับสนุนมานะครับแล้วเราก็มาให้บริการ สมาชิกนะครับแล้วก็เกษตรกรทั่วไปนะครับในราคาที่เป็นธรรมนะครับ โดยตั้งแต่ปี 2559 เป็นต้นมานะครับเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับเราก็ต้องทำตามมาตรฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้บริการเครื่องจักรกลนะครับเราก็ต้องทำให้เกิดความน่าเชื่อถือหรือว่าเชื่อมั่นนะครับจากผู้ใช้บริการนะครับเราจึงได้ตั้งคณะกรรมการนะครับในส่วนที่ดูแลนะครับไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์เราก็จะมีคณะกรรมการที่ดูแลโดยเฉพาะนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลือกแปลงการเลือกเกษตรกรในการ ปลูกข้าวเมล็ดพันธุ์นะครับเพราะว่าในแต่ละขั้นตอนของการทำแปลงเมล็ดพันธุ์นั้นจะต้องเป็นไปตามที่กรมการข้าวกำหนดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งเจือปนนะครับข้าวปลอมปนในนานะครับการ ดูแลข้าวปลอมปนในแต่ละช่วงอายุของข้าวนะครับอันนี้เราก็เน้นเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าข้าวนะครับข้าวเปลือกที่เราผลิตได้นะครับ1เลยสมาชิกเราจะเป็นผู้ใช้นะครับ2เลยเราจำหน่ายให้เกษตรกรในพื้นที่นะครับดังนั้นมาตรฐานต้องดีที่สุดนะครับส่วนเครื่องจักรกลนะครับเราก็จะมีคณะกรรมการที่ดูแลเครื่องจักรกลโดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าเครื่องจักรกลนั้นนะครับต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับเครื่องจักรกลนะครับเพราะว่า ต้องมีการซ่อมแซมดูแลอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้บริการนั้นเป็นไปด้วยดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการป้องกันการเสียหายนะครับของเกษตรกรที่ใช้ บริการรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับป้องกันไม่ให้ข้าวออกมากเกินไปนะครับหรือว่าการป้องกันการ ที่รถไปเสียกลางนาจะทำให้เกษตรกรนั้นขาดความน่าเชื่อถือนะครับดังนั้นคณะกรรมการเราจะต้องดูแลรักษาและก็หมั่นตรวจสอบให้เครื่องจักรกลต่างๆนั้นสามารถใช้บริการหรือว่าใช้ได้นะครับดีอยู่ตลอดเวลานะครับจากที่เราดำเนินการตั้งแต่ปี 2559 นะครับจนปัจจุบันนี้นะครับเราก็ กำไรที่เราได้มานะครับเราได้นำไปซื้อรถเทรลเลอร์นะครับเพื่อ ขนรถเกี่ยวไปเกี่ยวข้าวนะครับทำให้เราสะดวกเพิ่มมากขึ้นนะครับรวมทั้งได้ซื้อรถโฟล์คลิฟต์นะครับที่มาใช้ในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ อันนี้ก็ทำให้เราสามารถที่จะ ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วก็ขายให้กับเกษตรกรได้สะดวกเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วเราจะเห็นว่านะครับจากปี 2559 เป็นต้นมานะครับผู้ที่ใช้บริการไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรกลนะครับหรือว่าผู้ที่ซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวของเรานะครับมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นต่อเนื่องทุกปีนะครับโดยปัจจุบันนี้เราสามารถจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวได้ 200-300 ตันต่อปีนะครับแล้วก็สามารถให้บริการ เกี่ยวกับเครื่องจักรกลได้มากกว่า 2,000 ไร่ต่อปีนะครับ